ต่อสู้คดีปลอมแปลงเอกสารหลักกฎหมายสำคัญที่ต้องรู้ ทุกวันนี้ถือว่าเทคโนโลยีเจริญไปเร็วมากนะฮะในส่วนของการก๊อปปี้การวางการตัดต่อภาพจึงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะในการปลอมเอกสารต่างๆเรื่องปลอมเอกสารกู้ยืมเงินเอกสารการซื้อขายหนังสือมอบอำนาจมีการพยายามลอกเลียนแบบปลอมแปลงกันค่อนข้างสูงเลย หลายคนเกิดปัญหาก็อยากรู้ข้อกฎหมายถามพี่อานนท์เข้ามาว่าพี่กรณีปลอมแปลงเอกสารเขาสู้คดีกันยังไงพี่มีหลักกฎหมายสำคัญที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรบ้างศาลใช้หลักตัวไหนในการพิจารณาตัดสินคดีพี่ ถ้าจะมาถามกันเรื่องปลอมแปลงเอกสารนะฮะก็ต้องมาดูข้อหลักกฎหมายกันนิดนึง ในส่วนของการปลอมแปลงเอกสารก็มีกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหกสี่ ผู้ใดทำปลอมเอกสารขึ้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไขด้วยประการใดๆในเอกสารที่แท้จริงหรือประทับตาปลอมหรือลงลายมือชื่อปลอมในเอกสารโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนถ้าได้กระทำเพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปลอมเอกสารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท วรรคสอง ผู้ใดก่อข้อความลงในแผ่นกระดาษหรือวัตถุอื่นใดซึ่งมีลายมือชื่อของผู้อื่นโดยไม่ได้รับความยินยอมหรือโดยฝ่าฝืนคำสั่งถ้าได้กระทำเพื่อนำเอาเอกสารนั้นไปใช้กิจการที่อาจเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดให้ถือว่าผู้นั้นปลอมเอกสารต้องระวังโทษเช่นเดียวกัน และมาตราเพิ่มโทษก็มีอีกนะครับมาตราสองหกห้าผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีหกเดือนถึงห้าปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทตรงนี้คือเอกสารราชการแต่หนักเข้าไปอีกก็จะมีว่าผู้ใดปลอมเอกสารดังต่อไปนี้เอกสารสิทธิ์อันเป็นเอกสารราชการพินัยกรรมใบหุ้นตั๋วเงินบัตรเงินฝากเหล่านี้โทษจะหนักขึ้นตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ตรงนี้ก็ต้องถือว่าในการปลอมและแปลงกฎหมายกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนในประมวลกฎหมายอาญา ทีนี้การปลอมและแปลงมันคืออะไรบ้างหลายคนยังไม่เข้าใจ การปลอมเอกสารหรือแปลงนั่นคือเป็นการปลอมหรือเป็นเอกสารเท็จเช่นว่าไม่มีเอกสารที่แท้จริงแต่คุณทำขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดปลอมลายมือชื่อปลอมชื่อหรือปลอมลายมือคนอื่นก็ต้องถือว่าเป็นเอกสารเท็จละปลอมละ ก๊อปปี้ให้เหมือนของจริงแต่ไม่ใช่ของจริงนั่นก็คือการปลอมนะฮะ ปลอมทั้งฉบับหรือปลอมบางส่วนตัดทอนข้อความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ซึ่งไม่ตรงกับเอกสารที่แท้จริงก็ต้องถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือกรณีนำเอกสารจริงไปถ่ายเอกสารก๊อปปี้ออกมาก็ถือว่าคุณปลอมแล้วเช่นพวกป้ายวงกลมนะสมุดคู่มือรถเหล่านี้คุณไปถ่ายก๊อปปี้จากเอกสารราชการก็ถือว่าคุณปลอมเอกสารแล้ว นอกจากนั้นก็คือมีการทำเอกสารปลอมขึ้นโดยไม่มีเอกสารที่แท้จริงหรือมีเอกสารที่แท้จริงแต่ทำให้แตกต่างไปจากของจริงเหล่านี้ล้วนเป็นการทำปลอมเอกสารขึ้นทั้งหมดถือว่ามีความผิดตามมาตราสองห หกสี่ ทีนี้ในส่วนของเอกสารราชการนะฮะตรงนี้หรือเอกสารสิทธิ์ที่มีโทษหนักขึ้นหกเดือนถึงห้าปี เอกสารสิทธิ์นั่นก็คือพวกก่อเปลี่ยนแปลงหรือระงับซึ่งสิทธิ์เป็นพวกสัญญากู้ยืมเงินสัญญาซื้อขายสัญญาเช่าเหล่านี้เมื่อทำแล้วมันเกิดสิทธิ์เปลี่ยนแปลงนะฮะสามารถที่จะมีการเคลื่อนย้ายสิทธิ์ในเอกสารในทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ คือเป็นการก่อเปลี่ยนแปลงหรือระงับซึ่งสิทธิ์ในทรัพย์สินถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์โทษจะสูงเลยหรือกรณีเอกสารราชการนะฮะพวกทะเบียนรถป้ายภาษีใบป้ายวงกลมบัตรประชาชนโฉนดที่ดินเหล่านี้ถือเป็นเอกสารราชการถ้าปลอมแปลงโทษหนักเลย แต่ในส่วนของทะเบียนสมรสบัตรประชาชนใบมอบฉันทะหรือหนังสือมอบอำนาจตรงนี้จะถือว่าเป็นการปลอมเอกสารธรรมดาจะไม่เข้ามาในความผิดตามมาตราสองหกห้าที่เป็นการปลอมเอกสารสิทธิ์หรือปลอมเอกสารราชการเออใกล้เคียงหนังสือมอบอำนาจใบมอบฉันทะศาลฎีกาวินิจฉัยว่ามันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์นะฮะก่อเปลี่ยนแปลงหรือระงับตรงนี้ต้องถือว่าเป็นการปลอมเอกสารธรรมดา ทีนี้กรณีว่ามีการถูกปลอมเอกสารเราดำเนินการยังไงได้บ้าง การดำเนินการสามารถดำเนินการได้สองทางนั่นก็คือมีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนซึ่งในความผิดฐานปลอมเกี่ยวกับเอกสารเหล่านี้ถือเป็นอาญาแผ่นดินนะฮะสามารถแจ้งความได้ตลอดสิบปีเลยไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวนะ นอกจากนั้นเราสามารถเข้าฟ้องร้องดำเนินคดีโดยทนายความเราฟ้องตรงไปที่ศาลได้เลยตรงนี้ไต่สวนมูลฟ้องออกหมายจับเองได้เลย กรณีการตัดสินแพ้ชนะศาลใช้หลักตัวไหนในการวินิจฉัย ก็ต้องถือว่าศาลท่านจะมองหลายส่วนนะทั้งหนึ่งมูลเหตุที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเอกสารความเกี่ยวพันของจำเลยลายมือของเจ้าของเอกสารว่าแท้จริงหรือไม่เหล่านี้ศาลจะนำมาพิสูจน์ประกอบการพิจารณานอกจากนั้นในการต่อสู้ในชั้นศาลนะฮะส่วนหนึ่งที่ทนายใช้ต่อสู้กันนั่นคือขอท้าส่ง ขออนุญาตศาลส่งไปตรวจพิสูจน์ลายมือเลยที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ชี้ว่าลายมือดังกล่าวตรงกับเอกสารที่แท้จริงหรือไม่หรือเป็นลายมือของโจทก์หรือจำเลยหรือไม่เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาของศาล แต่ศาลก็จะไม่รับฟังเฉพาะในส่วนของการตรวจพิสูจน์ทั้งหมดหรอกนะศาลจะมองพฤติการประกอบด้วยศาลจะนำมาเพื่อประกอบการพิจารณาในส่วนของมูลเหตุของการเกิดเอกสารความเกี่ยวข้องจำเลยผลประโยชน์ที่ได้รับหรือกรณีว่าการเข้าไปเกี่ยวข้องว่ามีมากน้อยขนาดไหนเหล่านี้ศาลจึงจะนำมาพิจารณาประกอบแต่ในส่วนของการส่งพิสูจน์ก็ต้องถือว่ามีผลกับศาลค่อนข้างเยอะการพิสูจน์เขาก็จะให้มีการนำตัวอย่างนะฮะสมมติว่าเรามีสัญญากู้เขาก็จะให้ไปเอาเอกสารราชการคำขอมีบัตรประชาชนการขอเปิดบัญชีธนาคารสหกรณ์ออมทรัพย์หรือขออะไรต่างๆที่ไปทำไว้กับหน่วยงานราชการเอามาประกอบในช่วงเวลาปีใกล้เคียงกัน นะถ้ากรณีปีหก สิบ กองพิสูจน์หลักฐานเขาจะขอเอกสารมาเพิ่มนะว่าต้องการปี หกสิบ เท่านั้นไม่เกินหกเดือนหรือปีใกล้เคียงได้เพื่อที่เขาจะยืนยัน และนอกจากนั้นนะฮะศาลจะให้มีการสั่งคัดลายมือต่อหน้าศาลต่อหน้าโจทก์จำเลยสามหน้ากระดาษ เป็นการคัดด้วยปากกาเลย ทีนี้หลังจากส่งไปพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐานเขาจะขยายมาเลยนะว่าการเขียนขึ้นหัวลงท้ายการกดน้ำหนักการตวัดหนักเบาของเอกสารต่างๆเหล่านี้กี่จุดกี่จุดที่จะวินิจฉัยได้ว่าเป็นลายมือของบุคคลนั้นหรือไม่เป็นเอกสารที่เขียนจากบุคคลคนเดียวกันหรือไม่เป็นลายมือของจำเลยจริงหรือไม่เหล่านี้เพื่อประกอบในการพิจารณาพิพากษาของศาลก็ต้องดูว่าในส่วนของการที่จะท้าพิสูจน์ใครได้ประโยชน์ด้วย ถ้ากรณีเราต้องการพิสูจน์และเป็นเอกสารที่แท้จริงเราได้ก็ถึงส่งแต่ถ้าตรวจพิสูจน์มาบอกเฮ้ยจริงไม่จริงเราเสียประโยชน์อย่าไปส่งนะฮะตรงนี้อย่าไม่ท้ามั่วเราต้องดูด้วยว่าเฮ้ยอันไหนได้เปรียบอันไหนเสียเปรียบไม่ใช่ว่าเจอพี่อานนท์สอนท้ากูท้าตะพืดเลยไม่ใช่ต้องดูหลักการได้เปรียบเสียเปรียบด้วยนะในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะฮะเป็นฎีกาที่ สองหนึ่งสองหกทับสองห้าสี่หนึ่ง แม้ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์จะเห็นว่าลายมือชื่อมีคุณลักษณ์และรูปลักษณะของการเขียนแตกต่างกันน่าจะไม่ใช่ลายมือชื่อของบุคคลคนเดียวกันก็ตามแต่เมื่อพิจารณาโดยตลอดแล้วการพิสูจน์ลายมือชื่อโจทก์ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือรับสภาพหนี้เป็นเอกสารที่ทำไว้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าสามหก ไม่ปรากฏว่าโจทก์มีเอกสารที่จะทำขึ้นในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันดังกล่าวซึ่งเป็นการเขียนแบบตัวบรรจงส่งไปตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบลายมือชื่อโจทก์ด้วยทั้งรูปแบบการเขียนลายมือชื่อโจทก์ที่ระยะเวลาใกล้เคียงกับเอกสารที่จะต้องพิสูจน์ก็ไม่มี ดังนั้นความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเป็นเพียงความเห็นตามหลักวิชาการเท่านั้นเนื่องจากมีลายมือชื่อโจทก์ที่มีคุณสมบัติการเขียนรูปลักษณะของตัวอักษรแตกต่างกับลายมือชื่อโจทก์ในใบแต่งทนายความซึ่งเป็นลายมือเขียนหวัดและเวลาเขียนต่างกันตามกาลเวลาผลการตรวจพิสูจน์ลายมือชื่อโจทก์จึงเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นเมื่อจำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธและยืนยันว่าเป็นลายมือชื่อโจทก์และการวินิจฉัยลายมือชื่อในเอกสารว่าเป็นลายมือชื่อปลอมหรือไม่ไม่มีกฎหมายบังคับให้ศาลต้องฟังตามข้อสันนิษฐานหรือข้อพิสูจน์เป็นหลักฐานของผู้เชี่ยวชาญก่อนแต่อย่างใด ทั้งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นอย่างไรแล้วศาลจะต้องฟังเสมอไปเมื่อโจทก์ยังมีภาระหน้าที่นำสืบว่าจำเลยทั้งสองได้ร่วมกันกระทำความผิดการที่โจทก์รับว่าเช็คทั้งสามอยู่ในความครอบครองของจำเลยที่หนึ่งตลอดมาย่อมแสดงว่าจำเลยที่หนึ่งรู้เห็นในลักษณะลายมือชื่อของโจทก์มาก่อนที่จะมีการทำหนังสือรับสภาพหนี้จึงไม่มีเหตุผลประการใดที่จำเลยทั้งสองจะทำการปลอมลายมือชื่อของโจทก์เป็นแบบตัวบรรจงให้ต่างออกไปให้เห็นโดยประจักษ์พยานหลักฐานโจทก์ไม่มีน้ำหนักมั่นคงเพียงพอที่จะฟังลงโทษจำเลยได้ ศาลไม่เชื่อผู้เชี่ยวชาญนั่นคือดูรูปคดี ความเกี่ยวพันของจำเลยว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ที่จะเป็นผู้กระทำความผิดปลอมเอกสาร ดังนั้นต่อไปนะฮะการที่เราจะไปทำเอกสารให้ใคร หรือทำหนังสืออะไรก็แล้วแต่ การถ่ายรูปไว้การทำก๊อปปี้ไว้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเวลาเกิดข้อโต้แย้งมาสามารถที่จะนำไปใช้อ้างในศาลได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาตรวจพิสูจน์ ดังนั้นทุกวันนี้ถ่ายเอกสารไว้ดีที่สุด ถ่ายรูปไว้ดีที่สุด